สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ปุ้ยมีเทคนิคการจับคอร์ดนะครับฝึกจับคอร์ดให้ได้ สี่สิบแปด คอร์ดนะครับภายในการจับแบบ สี่ ฟอร์มเท่านั้น ซึ่งคลิปนี้สามารถฝึกได้ทั้งบนกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าเพราะว่ามันจับเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับอ่าคลิปนี้พี่ปุ้ยใช้กีตาร์ไฟฟ้าเพราะว่ามันจะได้เลื่อนเข้ามาได้ค่อนข้างลึกหน่อยหนึ่งอ่าถ้ากีตาร์โปร่งก็อาจจะเลื่อนมาได้ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีทั้งไฟฟ้ามีทั้งโปร่งก็สามารถฝึกร่วมกันได้เพราะว่าจับคอร์ดเหมือนกันทุกประการนะครับก่อนอื่นนะครับมีความรู้อะไรที่เราจะต้องรู้บ้างก่อนที่เราจะไปฝึกจับฟอร์มนะครับอ่าพี่ปุ้ยก็จะแนะนำพื้นฐานให้ส่วนใครที่เป็นครั้งแรกนะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วก็ใครถ้าชอบใจเป็นกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ขอบคุณแล้วก็กดไลค์ให้พี่ปุ้ยสักหนึ่งครั้งนะครับพร้อมแล้วเราตั้งสายเราไปลุยกันเลยครับโอเคสายหนึ่งพี่ปุ้ยตั้งเสียง E อ่าสายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E โอเคพร้อมแล้วนะครับ พื้นฐานอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับก็คือฟอร์มการจับนั่นเองนะครับพี่ปุ้ยจะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับว่าฟอร์มการจับมันมีอะไรบ้างนะครับมันก็คือจับแบบทาบแบบคอร์ด F นั่นเองเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังฝึกจับคอร์ด F อยู่นะครับอ่าพี่ปุ้ยจะทาบแบบนี้นะครับตามรูปไดอะแกรมเนาะเทคนิคการจับคอร์ด F ให้ได้ง่ายนะครับก็ให้น้องๆโฟกัสไปที่นิ้วชี้พี่ปุ้ยจะให้มันไม่บอดเฉพาะสายหก หนึ่ง สองแบบนี้อ่าเพื่อให้มันได้เสียงแบบนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นหก หนึ่ง สองสำหรับนิ้วชี้เพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวมันจะมีนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยมาเสริมมันก็จะทำให้เราจับง่ายขึ้นแล้วก็ลดแรงกดของนิ้วชี้นะครับหรือใครจะฝึกอย่างนี้ก็ได้ฝึกกับทางเรียงนิ้วกลางนางก้อยก่อนแล้วค่อยเติมนิ้วชี้แบบนี้ก็ได้เนี่ยเอาสามตัวนี้ให้ไม่บอดก่อนอ่าแล้วก็ค่อยเติมโอเคอันนี้คือฟอร์มแรกนะครับเขาเรียกว่าฟอร์ม major อ่าสมมติคอร์ด F บางทีเราจะเรียกว่า F major อันนี้คือคอร์ดเดียวกันนะครับมือใหม่บางคนอาจจะยังไม่ทราบต่อมาครับพอพี่ปุ้ยได้คอร์ดนี้แล้วเป็นฟอร์มที่ยากที่สุดแล้วถ้าใครจับถึงตรงนี้จับได้แบบนี้ได้ยินดีให้ด้วยนะครับตบมือให้นะครับเพราะว่ามันคือฟอร์มที่ยากที่สุดที่เราจะใช้ในแบบฝึกหัดนี้นะครับต่อมาถ้าน้องๆอยากได้คอร์ด F minor น้องๆจับแบบนี้ครับ อ่าสังเกตไหม มันก็คือคอร์ด F เมื่อสักครู่นี้ ยกนิ้วกลางออก ก็จะได้ F minor มาใช้ทันทีเลยเห็นไหมครับ ต่างกันแค่นี้ แต่ตรงนี้คือสาย หนึ่ง สอง สาม จะเป็นความรับผิดชอบของนิ้วชี้ เพราะฉะนั้นให้เช็คดูด้วยว่า หนึ่ง สอง สาม เรา เคลียร์ไหมนะครับ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันกด อ่า มันจะมีความยากตรงนิ้วชี้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย คือเราจะต้องอาจจะเพิ่มน้ำหนักนิดนึง อ่า แบบนี้นะครับ ต่อมาครับผม คอร์ดที่สาม ฟอร์มคอร์ดเซเว่นพี่ปุ้ยจะยกนิ้วนิ้วก้อยออก เห็นไหมครับ ฟอร์ม F เหมือนเดิม ยกนิ้วก้อยออก เราจะได้คอร์ดเซเว่นซึ่งคอร์ดนี้มันก็คือคอร์ด เอฟ เซเว่น อ่า ง่ายนิดเดียวนะครับสามคอร์ดแล้วนะครับ ต่อมาคอร์ดสุดท้ายคอร์ดที่สี่ F minor เซเว่น นะครับ และเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมี trick ให้นะครับ นี่ F minor เซเว่น จับอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือนิ้วชี้จะรับผิดชอบสาย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หกเนี่ยแล้วก็มีนิ้วนิ้วนางมากดสายห้าตรงนี้ ทีนี้ให้น้องๆฝึกอย่างนี้ก่อน F ยกนิ้วกลาง F minor ยกนิ้วก้อย เทียบกับ F นะครับ เทียบกับ F เสมอ F ยกนิ้วกลาง F minor ยกนิ้วก้อย เอฟ เซเว่น ยกนิ้วกลางและนิ้วก้อย F minor เซเว่น ทีนี้เทคนิคการจำก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกนิ้วกลางจะมีคำว่า minor เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกนิ้วก้อยจะมีคำว่า เซเว่น เพราะฉะนั้น F major ยกนิ้วก้อยปุ๊บ เซเว่น F เซเว่น ถ้ายกทั้งกลางยกทั้งก้อย F minor เซเว่น ถ้ายกเฉพาะกลาง F minor อ่าท่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้พี่ปุ้ยให้น้องๆทำความเข้าใจไอ้คอร์ดข้างบนที่พี่ปุ้ยสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะเห็นถึงอ่าที่มาที่ไปของมันนะครับ ทีนี้ทำยังไงเราจะได้ สี่สิบแปด คอร์ดล่ะพี่ปุ้ยอ่ามันมีการเรียกว่าการ transpose น้องๆจะสังเกตว่าทุกคอร์ดจะมีจุดสีแดงอยู่ จุดนั้นเขาเรียกว่า root นะครับ ก็คือนิ้วชี้ของเรานั่นเอง อ่า นิ้วชี้ของเรา ทีนี้เราเอานิ้วชี้เลื่อนไปตามสายหก อ่า นิ้วชี้เลื่อนไปตามสายหก เราก็จะได้คอร์ดที่มีชื่อต่างออกไป แต่ก็จะมีอ่าศักหรือเป็นชนิดของคอร์ดนะครับ เปลี่ยนไปตามอ่าชนิดของอ่าเวลาเราปล่อยนิ้วต่างๆ นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องรู้โน้ตสายหก เห็นไหมครับ พอเราได้สี่ฟอร์มแล้วต่อมาเราจะต้องรู้โน้ตสาย โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูโน้ตสายหกกันนะครับอ่าสายหกหรือสายหนึ่งอ่ะเราจะไล่เหมือนกัน ตัวแรกที่เรากด เห็นไหมครับ มันเป็นโน้ต F อ่าพี่ปุ้ยจับฟอร์มนี้ สมมติพี่ปุ้ยอ้างอิงจากฟอร์มคอร์ด F นะครับ ถ้าพี่ปุ้ยเลื่อนมา พี่ปุ้ยก็จะได้ G flat หรือ F sharp เห็นไหมง่ายๆเลย ถ้าพี่ปุ้ยเลื่อนมาช่องที่สาม เอาฟอร์มนี้เข้าไป พี่ปุ้ยก็จะได้คอร์ด G เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย น้องๆก็ท่องไปครับ G ต่อมาเป็นอะไรครับ A flat หรือ G sharp A B flat B C D flat หรือ C sharp D E flat มาล่ะหรือ D sharp สุดท้าย E ถ้าน้องๆท่องจุดทั้งหมดได้นะครับ เป็นโน้ตนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ถ้าพี่ปุ้ยตัดพวกนี้ออก มันก็คือสเกล C major โดเรมีฟาซอนของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ยอยากได้คอร์ด G พี่ปุ้ยก็เลื่อนมาช่องสามเห็นไหมครับ สีม่วง ถ้าพี่ปุ้ยอยากได้คอร์ด G minor พี่ปุ้ยก็ปล่อยนิ้วกลางออกมาเห็นไหมถ้าพี่ปุ้ยอยากได้คอร์ด จี เซเว่น พี่ปุ้ยก็ทำอะไรครับ ปล่อยนิ้วก้อย ถ้าพี่ปุ้ยอยากได้ G minor เซเว่น พี่ปุ้ยก็ปล่อยทั้งนิ้วกลางและนิ้วก้อย ต่อมาช่องห้าจำง่ายๆ นิ้วชี้อยู่ที่โน้ต A พี่ปุ้ยก็จับฟอร์มนี้ก็ได้คอร์ด A ต่อมาพี่ปุ้ยยกนิ้วกลาง พี่ปุ้ยก็ได้ A minor ต่อไปพี่ปุ้ยอยากได้ เอ เซเว่น ก็ยกนิ้วก้อย อยากได้ A minor เซเว่น ยกทั้งกลาง ยกทั้งก้อย ต่อมาอยากได้คอร์ด B ยกนิ้วกลาง B minor ยกนิ้วก้อย บี เซเว่น ยกทั้งกลาง ยกทั้งก้อย B minor เซเว่น อ่าต่อมาน้องหลายคนสงสัยมาถึงคอร์ดนี้ นี่คือคอร์ด C ครับผม เห็นไหมครับ นี่ช่องเจ็ด นี่ช่องที่แปดนะนิ้วชี้อยู่ที่สีเขียว โน้ตตัว C เราลองดูว่า เนี่ยเสียงเหมือนกันอ่าหลายคนถึงตรงนี้แล้วร้องว้าวนะครับ ต่อมา C minor ยกนิ้วกลาง ซี เซเว่น ยกนิ้วก้อย C minor เซเว่น ยกทั้งนิ้วกลางและนิ้วก้อย ไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้ D นะครับ เมื่อกี้ D D minor D เซเว่น D minor เซเว่น ต่อมาคอร์ด E E minor E เซเว่น E minor เซเว่น ถ้ามาถึงตรงนี้ ถ้าใครท่องได้ อ่า ในหนึ่ง ในหนึ่งนิ้วชี้ index ที่เราชี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ข้างในมันมีอยู่สี่คอร์ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆท่องได้ทั้งหมด อ่า สิบสอง โน้ต ก็เอาสี่คูณสิบสอง สิบสอง สี่เท่ากับเท่าไหร่ ติ๊งติ๊งติ๊ง สี่สิบแปด คอร์ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่คอร์ด F F F sharp หรือ G flat เห็นไหมครับ G ไปไล่ไปจนถึง E ครบรอบถ้ามาเฟดสิบสาม อีกครั้งก็เป็นโน้ต F อีก octave หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราจำสายหกได้ทั้งหมดเลย สิบสอง ช่อง น้องๆก็จะครอบคลุม พี่ปุ้ยคิดว่าเล่นได้ทุกเพลงแล้วนะ ในฟอร์มทาบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความรู้ที่หลายคนลืมสังเกต แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเอามาขยายออกมานะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังฝึกจับคอร์ดอยู่ พอเราผ่านคอร์ด F ไปได้แล้วเนี่ยพี่ปุ้ยตบมือให้เลย มันคือบันไดก้าวแรกสู่การจับคอร์ดได้ทุกคอร์ดภายในฟอร์มทาบนะครับ เราก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมา เพราะฉะนั้นเทคนิคการฝึกนะครับ ให้น้องๆไปฝึกจับคอร์ด F ให้ได้ ถ้าใครจับ F ไม่ไหวให้เลื่อนมาจับคอร์ด G ก่อนนะครับ จับฟอร์ม G ก่อน เพราะว่ามันกดง่ายกว่า หรือจะจับฟอร์ม A ก่อนก็ได้ช่องห้านะครับ เพราะว่ามันกดง่ายกว่า พอเราเริ่มมือเราเริ่มแข็งแรงแล้วค่อยขยับไปจับคอร์ด F ก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือสาระที่พี่ปุ้ยนำมาฝาก ก็เป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังฝึกจับคอร์ดทาบอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามันจับคอร์ดทาบได้แล้ว ชีวิตเราจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเล่นพวกคอร์ด sharp คอร์ดแฟลตได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นชนิดที่เราเขานิยมเอาไปแต่งเพลงกันก็คือชนิด major minor อ่า dominant เซเว่น แล้วก็ minor เซเว่น นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือแบบฝึกหัดที่มีค่ามากๆ ที่พี่ปุ้ยนำมาฝากวันนี้ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณก็จะดีใจมากๆนะครับ แล้วฝากกดแชร์ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปเทคนิคดีๆ แบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ